เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวคืนแล้วแหละเดี๋ยวก็หมดเวลา แต่ครูผู้ใหญ่เนี่ยปิติสุขไปวันต่อวันเลย แป๊บเดียวแค่นั้นเอง ทีละ7 วัน7 วันนี่นะ
ครับผม
40 พรรษานะ
สา
ปลื้มตั้งแต่วันแรกกระทั่งถึงวันนี้เลย ยังปลื้มไม่เสร็จเลย ปลื้มเรื้อรังเลยล่ะ <laughs> นี่นะ ก็ เราจะไปนึกเรื่องอะไรเราก็นึกถึงเรื่อง แหมเรื่องธรรมะอย่างเดียวนี่ก็ไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว เรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องความดี นึกอย่างที่พระเจ้าท่านสอนให้นึกนั่นแหละ พูดอย่างที่พระเจ้าท่านสอนให้พูด ทำอย่างพระเจ้าท่านสอนให้ทำก็ทำแค่นี้เอง แล้วก็วันเดียวคืนเดี๋ยวก็หมดเวลาแล้ว นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหพระองค์เป็นบุคคลมหัศจรรย์เลยนะ ที่เริ่มต้นชีวิตจาก คนธรรมดานี่เลยจ้ะ และพัฒนาตัวของท่านอย่างต่อเนื่องถึง20 สงไขยแสนมหากัป จนกระทั่งมาถึง ภพสุดท้ายที่จะได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณนี่ น่ามหัศจรรย์นะ ท่านเคย ได้กล่าวเอาไว้นะเป็นพุทธวัตรจากพระโอษฐ์ ดูเหมือนจะ ตรัสกับพระอนุรุทธะมั้งมันอ่านมานานแล้วตั้ง40 กว่าปีมันลืมไปเหมือนกันนะ ตอนก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้ธรรมสมัยก่อนที่พระตถาคตเจ้าจะตรัสรู้ธรรม พระตถาคตพระตถาคตเจ้าเนี่ย ได้ประกอบความเพียร เดี๋ยวพระลูกชายคอยเช็คดูด้วยนะจ๊ะ ทบทวนเพราะมันนานละมัน40 กว่าปีเลย ยามใดที่เกิดความกลัว ในช่วงเดิน ท่านก็จะไม่เปลี่ยนอิริยาบถอื่นเอาแปลความหมายไปเลยก็แล้วกัน จะฝืนเดินไปเพื่อหาตัว แห่งความกลัว
อ๋อ
ว่ามันอยู่ตรงไหน
ครับ
จะจับตัวกลัวนั้น ให้ได้ในอิริยาบถยืน คือถ้ายืนแล้วไม่ทราบสะดุ้งกลัวอะไรมันมีโอกาสสะดุ้งกลัวได้เลยเราลองไปยืนในป่าช้าคนเดียว ตอนกลางคืนแรม15 ค่ำ แล้วมีเสียงบรรเลง นี่ นี่นะ เอาเรื่องกันนะ นี่ เอาเรื่องเลย ก็ฝืนเดิน ยามนั่งก็เช่นเดียวกัน ยามยืนยามนอนเนี่ย เกิดความกลัวตอนไหนท่านก็ ฝืน เอาชนะความกลัวให้ได้ในอิริยาบถนั้น หาตัวกลัว มันกลัวตรงไหนเมื่อกลัวที่ใจก็ต้องแก้ที่ใจ นี่ใจกลัวไปเองนี่นะ แล้วก็ท่านประกอบความเพียรนะจ๊ะ บางครั้ง นี่ก่อนตรัสรู้ธรรมนะ บางครั้งก็นึกแสงสว่างได้ บางครั้งก็ไม่ได้ นี่ท่านเห็นไหมว่านี่การความเป็นมนุษย์ ได้พัฒนามาไม่ใช่ปุ๊บปั๊บ ตูม เป็นเลยไม่ใช่นี่นะ แค่ก็ประกอบความเพียรไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแสงสว่างนั้น อยู่ได้ตอนกลางวันบ้าง เป็นช่วงๆบ้าง ได้ทั้งกลางวันบ้าง บางครั้งนะ สว่างตอนกลางคืนบ้าง สว่างกลางวันบ้าง ภาษาพระเจ้าก็ประกอบความเพียรไปเรื่อยๆเนี่ย จนกระทั่งสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน นี่ไง เพราะฉะนั้นเมื่อท่านยังไม่ท้ออย่างเงี้ยและเราล่ะ บารมียังไม่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ะ เราจะท้อทำไม ในเมื่อท่านจะยังเจอเนี่ยแล้วทำไมเราจะไม่เจอ เราแน่แค่ไหน นี่พูดภาษาชาวบ้านนี่นะจ๊ะ แต่ถ้าจะแน่ก็ต้องทำตามอย่างท่านนี่ไง เนี่ย และในสุดท่านก็สว่างทั้งกลางวันและกลางคืน ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ใช่อีกอ้าว นี่นะนี่ท่านก็ประกอบความเพียรอย่างนี้ เราก็เช่นเดียวกัน บวชมาแล้วก็ประกอบความเพียรอย่างนี้ไป แล้วมหัศจรรย์ตรงที่ ท่าน คลายความผูกพันจากทุกสิ่งได้เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะในมนุษย์ ในของทิพย์ท่านก็ ไม่ผูกพันนะ ไม่ติดเลยใจท่านไม่ติดมันหลุดหมดเลย ใจท่านจะนิ่งๆเกลี้ยง ในพรหม รูปภพ ในอรูปภพ ไม่ติดอะไรเลยเนี่ย จนกระทั่งอะไรอะไรในภพสามเนี่ยท่านก็ไม่ติดใจเลย เอาเลยเนี่ย เพราะว่าใจมีที่ติด ที่ดีกว่านั้นนะ ติดอยู่ตรงกลางนั่นนะ หยุดนิ่งสนิทไม่ขยื่นเลย อย่างชาวสวรรค์นี่นะจ๊ะ ใจจะ ไม่วุ่นวายแบบมนุษย์นะเพราะไม่ต้องทำมาหากิน แต่ก็ยังซัดสาย ซัดสายยังไม่ได้นิ่งเท่าไหร่ เด็กไม่ต้องทำมาหากินเสวยผลแห่งบุญ มีความสุข สดชื่นอยู่ แต่ก็ยังไม่นิ่งอย่างซัดสาย เห็นไหมจ๊ะยังยินดีในรูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นรสสัมผัสอันเป็นทิพย์ อย่างเพลิดเพลินนี่ไง พอไปถึงพรหม พรหมจะไม่ค่อยวุ่นละ เห็นไหมใจจะ ว่างมาเรื่อยๆแล้วนิ่งๆใจจะนิ่งๆไม่ค่อยสับสนเลย พออรูปพรหมอันนิ่งกว่านั้นเข้าไปอีก ทิพย์นิ่งกว่ามนุษย์ เพราะไม่ต้องทำมาหากิน ใจมนุษย์ไม่ค่อยนิ่งละ โดยทั่วๆไปนะจ๊ะ พรหมจะนิ่งกว่าทิพย์ จะนั่งเฉยๆไม่ผูกพันอะไร ติดอยู่ในฌานอรูปพรหมนิ่งกว่าพรหม โอ้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านนิ่ง ไม่ติดอะไรเลยในภพทั้งสามเนี่ยถึงจะหลุดได้เนี่ย อะไรอะไรก็ไม่เอา สมบัติจักรพรรดิหรือก็ไม่เอาถึงเป็นที่สุด ของสมบัติในมนุษย์แล้ว อะไรก็ไม่เอาทุกอย่างไม่เอาอะไรเลยเนี่ย ใจไม่ผูกพันเลยนิ่งอย่างเดียว จนกระทั่งนิ่งแน่น ไปสู่แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ที่มีความสุขอย่างไม่มีประมาณ ปล่อยกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยมหัศจรรย์ท่านอย่างเนี้ยถึงชอบ เคารพเทิดทูนบูชาท่านจึงนึกถึงท่านอยู่เรื่อยๆ นอกจากเป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเรายังนึกท่านในฐานะท่านเป็น พระต้นบุญต้นแบบนี้ ที่เราจะต้องทำตาม เดินรอยตามคำสอนของท่าน เนี่ยจะ แค่ทำตามท่านได้บ้างเล็กๆน้อยๆนี่นะ ในระดับพุทธบุตรท้ายแถวนี่นะ ยังมีความสุขเลยนะ แค่เห็นวอบวอบแป๊บแป๊บนี่อย่างนี้นะ ก็ยังมีความสุขเนี่ยมันจะสุขไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นครูใหญ่เทิดทูนนั่น